เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กัน Red Zone ป๋าเบนะครับเป็นด่านที่เจ็ดแล้วนั่นเองนะครับมาก็ต่อเนื่องเลยนะครับไม่ให้เสียเวลาเพราะยังเหลืออีกหลายด่านที่เราต้องไปเคลียร์นะครับผมมาลุยกันต่อเนื่องครับผมก็ทีมแน่นอนว่าเนื่องจากมันไม่มีเงื่อนไขจำกัดเนาะขอเพียงแค่ชนะนะครับแล้วก็บอสด่านนี้จะเป็นจักรวาลต้องรอดนะครับผมก็จะขอใส่เต็มแล้วก็อยากจะแบบจบไปเลยไม่อยากจะใช้ทีมอื่นเพราะคือถ้าใช้ทีมอื่นอะผมว่ามันนานด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอฮิตโตะเนี่ยโอ้โหสองร้อยแปดสิบล้านพระเจ้านะครับผมไป let's go ลุยกันเลยดีกว่าคือต้องบอกว่าเลือดแม่งเยอะมากๆไม่อยากเสียเวลานะเอาทีมที่แบบปิดเกมจบไวๆดีกว่านะครับเออไปเลยทีมนี้ไปเลยนะครับก็แน่นอนว่าน่าจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดใน ไอ ดี แล้วคือต้องบอกว่าผมขี้เกียจเสียเวลานะครับเราแบบจัดเต็มไปเลยดีกว่าไม่มีกั๊กนะครับแต่รู้สึกว่าเอ่อตัวละครไม่ขึ้นโอ้โหต้องบอกว่าขึ้นมาไม่ได้มีความถูกใจเลยนะครับอือหือโอ้โหตายเลยปะเนี่ยโอ้ยสองแสนแปดอะคืออืมมาถึงก็โดนเลยครับต้องบอกว่าตัวละครสิบปีนี่ไม่จุดอ่อนอย่างเดียวเลยนะเพื่อนๆคือเรื่องของการแทงครับ <laughs> แทงไม่ไหวครับผมเสียอย่างเดียวเลยนะอย่างว่าแล้วมันต้องทำให้มีจุดอ่อนบ้างไม่นั้นมันจะเก่งเกินไปโกคูพริ้วโกคูพริ้วไปครับป๋าเบลุยอย่างต่อเนื่องอือหือมาโอ้ยแล้วดูมันขึ้นเพื่อนโอ้โหเอากันแบบนี้เลยดิล็อกกันแบบนี้เลยเหรอเออได้เหรอแบบนี้ได้แหละเออล็อกกันแบบนี้ได้เหรออืมอืมเอาเข้าไปมาอะไรตัวนี้ stack ไว้เรื่อยเท่าที่จะ stack ได้เนาะอืม stack ไว้ครับโอ้ตีสองทีเองไม่เป็นไรครับทำเท่าที่ทำได้สิบสี่สิบสองล้านสิบสี่ล้านเลยเหรอ ไม่เยี่ยงน่าจะจบนะสอง turn น่าจะจบ โอ้โหแล้วป่าเบตัวแท้งผมขึ้นไม่ขึ้นมือมาเลยเนาะ ตัวแท้งเพียงหนึ่งเดียวของทีม โอ้ยแต่ยับยับไปเลย โอ้โห นึกว่าจะไม่จบนะครับผม โอเค มา โอเคตัวแท้งตัวแท้งเราไม่เอ่อ ไม่ไรอยู่ turn แรกไปผมไม่อยากให้มันหลุดออกมาจาก rotation นะเออต้องบอกแบบนี้ ไป อืม ไม่อยากให้หลุดนะคืออยากให้ป่าเบยืนค้ำข้างหน้าไว้ตลอดเลยนะครับ โอ้โหถึงจังวะ เอาเยอะ โอ้โหไปดิถึงเหรอมึง หืมตัวนี้ของป่าเบดาวลุงนะเว้ย เออโกจิต้าเออโกจิต้าดาวลุงนะมึงตัวเนี้ย มึงจะจะบวกอย่างนั้นนะหรือ หืมยับยับไปเลย แต่ยับยับไปเลย โอ้ฮะเพื่อนอัพหลบมาด้วยเหรอ ใช้ได้นี่ ผิวโกคูพลิ้วเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ผัดเสียว เมื่อกี้ผมคิดแล้วนะครับว่าหลบทุกอย่างยกเว้นถ้าไม่ตายหรือเปล่าวะแต่ไม่ใช่นะครับโอ้โห ปาเสียวมากเมื่อกี้ เออเมื่อกี้ผมพูดจริงนะนึกว่าจะโดนแล้ว เออ ปาเสียวมากเมื่อกี้ เฮ้ย มันมันกาดหมดเพราะว่าผมก็ลืมคิด ไม่เป็นไร แม่งเอ้ยเราก็ลืมคิด อืม โอเค โอเคเลยโกจิต้าเรา stack ไว้เยอะดีนะครับเพราะว่าฮิตโตะ อ่าล่างสุดท้ายรู้สึกจะเป็นสีม่วงเนาะ โอ้โหตีไม่เข้าเลยให้ตายเถอะโรบิน ไปไม่เข้าเลยเพื่อน <laughs> เออไปไม่เข้าเลยครับ บ้าไปแล้ว เดี๋ยวผมค่อยแปลงร่างตอนเจอแบบไอ้ มันชื่ออะไรวะไอ้ลูกศิษย์เบจิต้าเลยนะครับเพราะตัวพวกนี้มันยังตีไม่ค่อยแรงเนาะ เออยังพอรับได้นะครับ ป่าเบผมยังไม่ถึงสามสิ น่าจะแค่สองอยู่นะครับ แตกมาแตกก็เยอะหมา แตกก็เยอะเออ ไอ อีกที โอเคมีการอยู่นะครับ ไม่ตายไม่ตาย โอ้โห ไม่ตายแต่เกือบแตกครับผม โอ้โห ถามจริง มึงจะโหดไปไหนเนี่ย เออ กูถามจริง มึงจะโหดกูไปไหนเนี่ยโอ้โห เกือบตรุยเย่กันเพื่อน แม่มั่นใจแบบผิดๆนะเมื่อกี้ โอ้โหมั่นใจไปหน่อยนะ เกือบแตกเลยครับเมื่อกี้ โอ้โหเกิน เกินไป โอ้โห เกือบแตกสลายครับตอนนี้เมื่อกี้ อีกทีสวยโกคู อาจจะต้องแปลงร่างสักตัวหนึ่งหรือเปล่าครับมาดูกันครับ อาจจะต้องแปลงร่างสักคนหนึ่งนะครับตอนนี้ โอเคไปก่อนเลยครับ ไปก่อนเลย เออไปก่อนเลยตัวแรก อาการมันไม่ไหวนะครับ อาการคือกูจะตายครับเมื่อกี้ อาจจะต้องแปลงร่างแล้วกันเพื่อน จริงๆนะ เฮ้ยหลบ <laughs> หลบด้วยไงเล่า ผมอาจจะต้องเอาลิงยักษ์แปลงร่างก่อนนะครับเพราะผมว่าน่าสแต็กพอแล้ว นอนแล้วให้ร่างก๊อตดันสแต็กไปอีกนิดนึงนะฮะ โอเค แปลงร่างครับผม โอเคโกคูรู้สึกจะรีเลือดด้วยนะครับผมสวย อ่า ตีสองตัวใช่โอเคไปไปก่อนเลย โอเค อ่าต้องแบบนี้วันเพื่อนต้องยอมครับ ต้องยอมเนาะ อย่างนี้กัน คือมันต้องยอมจริงๆครับ ต้องยอมเสียเลยนะครับ ไป โอเค อืม อ่าไอตัวนี้มันน่าจะมีแปลงร่างนะครับดูแล้วถ้าเกิดไอหลอดฟูลี่มันเต็มอ่ะ อืม แสกไปก่อนเนาะ ไปสามสิบล้านสวย โอเคโล action สวยงามครับ อืม โอเคผมน่าจะต้องแปลงร่างสักหนึ่งตัวเนาะอย่างที่บอกไปครับ เพื่อเพื่อจะเร่ง damage แล้วให้มันจบเลยเนาะในมุมผมอะ โอเค ไปเลย โอเคสวย เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ เออว่าแบบนี้ดีกว่านะครับ ผมว่าไม่ตายหรอกโกคูอ่ะ อ่ะไป อืม ไปเก็บห้าลูกไปเลยมึง อืมมา ไปยี่โอ้ยหกล้านไหวแบบบอกกูคึกเลย อืม ไปครับสามสิบสองล้านโกคูโอ้แม่เจ้าอย่างแรง อืมโชว์พลังเลยดิ โชว์พลังไป โอ้โห แรงมาก ไป ไว้ยี่สิบห้าล้าน อีกที ไม่เสียดายไม่อีกทีครับ ไอ้โกจิน่าสามสิบเจ็ดล้าน จบเลยได้ไหมน่าจะได้นะครับน่าจะยิงน่าจะยิงพลังน่าจะพอนะเออพลังน่าจะพอครับ พอพอพอ เปสวยอ่า เราจะได้ทุ่มทุกอย่างใส่บอสไปเลยครับ Final Flash โอเค มา เอ้า กูนึกว่าร่างสุดท้ายแล้วเนี่ย ยังอีกเหรอ งั้นก็แปลงร่างเลยละกัน อุ้ยผมอาจจะต้องใช้ไอเทมสักหนึ่งอันนะเออ ผมดูทรงแล้วเนี่ย โอ้ยดูดิ มันหวาดเสียวมากเลยอ่ะ อ่ะ อาการดูจะไม่ไหวเลยอ่ะอย่างนี้เถอะ อ่าต้องใช้ไอเทมนะครับโอ้ตายว่ะ กาพิษ กาพิษอ่ะไอ้ อืม นี่เก็บลูกแก้วลุงเยอะที่สุดเออตัวนี้ไปแทงนะครับเพราะว่า อ่ามันแปลงร่างแล้วมันแทงได้ โอ้โหแสนนึงเกินไป แรงมาก เออ ดีนะเราแปลงร่างแค่ตัวเดียวนะครับ เออนี่บอกเลยดีนะแปลงร่างแค่ตัวเดียว เฮ้ยโกคูหลบไปหมดนะมึงเสียวว่ะ เดี๋ยวโกคูแตกที่เบ่งเลย โอ้ยไม่เข้าด้วยเพื่อน งามไส้แล้วตอนนี้ <laughs> เบาหยองเลยนะพู เบิ้ลรัวเบิ้ลรัว โอเคหลบมึงหลบหน่อยสิโว้ย มันบล็อกหลบหรือไง อือหือมันบล็อกหลบหรือเกือบหรือไง เออหัวแรงโคตร เออ พอดีเธอหน้าโกจิต้าเราน่าจะปิดเกมได้นะครับ อืม สวย อืม พอดีนะผมว่าใช้ไอเทมพอดีเป๊ะ โอเควันนี้ตีเบิ้ลแบบเบิ้ลจัดเลย อืม โอ้โหเบิ้ลรัวๆ เบิ้ลยับยับ หลบโอเค มา ป่าเบแทงไหมครับเหมือนเดิม โอเค อ่ะงี้
なんてざまだ。
ป่าเบแทงเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็โกจิต้าปิดเกมเหมือนเดิมครับ อืมอยู่เลือดกลับมาหน่อยสวย สบายสบายครับยี่สิ ป่าเบมันถึกอยู่แล้วไม่มีทางตาย ยี่สิบล้านครับ อืม โอเคไป สี่สิบเอ็ดล้านโอ้โหลิงกับลิงยักษ์มันดีจริงๆ ไปยัง โอ้ย แรงจัด อืมเดี๋ยวเจอต่อไปผมแปลงร่างทุกอย่างที่มีนะเพราะเจอกับบอสนะครับ โอเค มาครับบอสครับ โอ้โหทำไมเขาจะไม่ตายใส่ผมด้วยวะ
オーケーカカロット。
โอเคผมขอดูแอนิเมชันนะสั่งลาครับ ไป ลุย let's go มา
フュージョン。
เดี๋ยวเอาไปแทงด้วยนะเพราะว่าไอฮิโตะนี่มันน่าจะมันมันกันทุกอย่างเลยครับกันลงกันหลบด้วย
俺は悟空でもベジータでもない。俺は貴様を倒すものだ。
เราใช้ไอเทมไปเลยนะ เออ เราเราการหลบไปเลยนะเราใส่เลยครับ
これが最強のフュージョンだ。地獄へ送り返してやる。
โคตรเท่ยังเท่เหมือนเดิมอุ้ย ไอ้ กดไอเทมด้วย ถ้าไม่กดตายแน่นอนครับทรงนี้ บริโภคลูกแก้วลุงเยอะๆเออ ไอ อันนี้ได้ลูกเดียวเองไม่เป็นไรลูกเดียวก็เอา เอา ไอฮิโตะมันมันเออแต่โกจิต้าผมการทุกสถานะมึงมา เออเออเป็นไงโอ้โหดีนะกูใช้เทม ไปดิ ดีนะกูใช้เทมน่ะ ไปยัง เออ ยิงไป อือหือไอตรงนี้นี่มันอันตรายครับอย่าประมาทเด็ดขาดนะครับดีนะเอาทีมนี้มา เพราะว่า Red Zone ด่านเจ็ดแล้วประมาทไม่ได้จริงครับ เออมันตีติดคีด้วยดีเมื่อกี้ คือที่ถ้าไม่ระวังนี่จัดทีมสุ่มสี่สุ่มห้าผมว่าแตกได้เลยนะแต่แรกผมจะเอาทีม อ่ากัปตันกีนิวมานะครับดีนะที่เอาทีมนี้มา <laughs> เออโอ้โหสี่สิบแปดล้าน อื้อ บอกเลยอื้อ กูแต่มันบล็อกหลบอ่ะโกคูผมไหวปะไหวแหละสามสิบสองล้าน โกคูไหวลูก เออ อะคือโอเคไปไรสบายครับอย่างนี้ ไป สบายสบายสี่สิบสี่ล้าน โอ้ยิงแค่ double โกจิต้านี้ก็เจ็บแล้วนะ สงสารเลยนะครับจะตายนะครับเจอ double โกจิต้าไปดี โอ้ สงสารจัดเลยตอนนี้ต้องบอกแบบนี้ ดูดิเรายิงทีละสามครั้งอ่ะ มีแถมไหมแหมผมนึกว่าจะมีแถมนะครับ มาโอ้น่าจะจบครับผมว่ามันน่าจะจบด้วยถ้าไม่ตายของไอ้พวกนี้แหละ ไป จบไหมมาดูมาดูกัน
一丁行くぜ。
โอ้โห จบไปเลยครับผมโอ้โหแรงมาก โอเคโอ้โหแต่แรกรู้ว่าไม่จบนะจบเลย โกจิต้าปิดเกมครับผม โอ้แรงจัดเลย อย่างเงี้ยพลังแห่งดาวลุงลิงเต็มสิบ เรียบร้อยนะครับผมก็ ผ่านไปได้ด้วยต้องบอกว่าโคตรแห่งการ full team นะครับมันก็ต้องอย่างนี้อยู่แล้วนะครับใช้ตัว full team มันไม่ถ้าใช้นี่ผมดูแล้ว อนาถแน่ๆในกระดาษผมเรียบร้อยครับ เนาะก็ยิ่งยิ่งสูงยิ่งเสียวนะเออด่านแปดด่านเก้ารออยู่นะครับแล้วก็ใกล้จบแล้วแต่ก็ ด่านเก้านี่น่าจะตึงมือสุดเลยป่ะเพราะว่าอารมณ์น่าจะเหมือนไอ้กิเลนตอนจะเอาไปเทสโกคูเนาะน่าจะทรงนั้นเลยเนี่ยโอเคเนี่ยผมประมาณนี้ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม